สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวมีข่าวเศร้าจากวงการเพลงอนิเมะญี่ปุ่นมาฝากกันค่ะ เป็นเรื่องการจากไปของศิลปินระดับตำนาน คุณ Nobuo Yamada หรือที่แฟนๆ รู้จักกันดีในชื่อ NoB เจ้าของเสียงร้องเพลงเปิด saintseya ที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่าง pegasusfantasy เพลงที่พอขึ้น intro มาแค่ไม่กี่วินาที หัวใจแฟนการ์ตูนยุค 80-90 ก็เต้นแรงทันที เมื่อเวลา 16 นาฬิกา วันที่ 13 สิงหาคม 2025 ตามเวลาประเทศไทย ค่ายเพลงโมโจสของญี่ปุ่น ได้ออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการว่า คุณ Nobuo Yamada ได้จากไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมา เวลา 13.39 น ด้วยโรคมะเร็งไต ในวัยเพียง 61 ปี หลังต่อสู้กับโรคร้ายมาอย่างยาวนานกว่า 8 ปี เขาได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งไตตั้งแต่เมื่อ 8 ปีก่อน และแม้แพทย์จะบอกว่าอาจมีเวลาเพียง 5 ปี แต่ด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง และความรักในเสียงเพลง คุณ NoB ก็ยังคงร้องเพลง แต่งเพลง และพูดคุยกับแฟนๆ ในฐานะนักดนตรีร็อก จนถึงวาระสุดท้าย พี่สาวขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัว เพื่อน และแฟนเพลงทั่วโลกที่ต้องสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักและเคารพไปนะคะ เสียงร้องของเขาจะยังคงอยู่ในหัวใจแฟนๆ ตลอดไปค่ะ แล้วทุกคนล่ะคะจำได้ไหมคะว่าฟัง pegasusfantasy ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ หรือว่าชอบอะไรในเพลงนี้มากที่สุด แชร์กันได้ค่ะ